นโยบายก็เป็นนโยบายที่รัฐบาล ได้แถลงไปนะครับส่วนเรื่องการทำงาน ส่วนใหญ่ ตัวผมเองก็รู้จักกับหัวหน้าส่วนราชการหรือว่าระดับผู้บริหารองค์กร นะครับที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับคงไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการ ต่อเนื่องของการทำงาน
ตอนนี้อะครับเหมือนกับว่าเริ่มงานเต็มตัวแล้วงานแรกที่จะผลักดันคืออะไรครับ
รัฐบาลมีแค่4 เดือน
ก็ตามที่บอกไว้นะครับเรื่อง ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็จะเร่ง ให้การสนับสนุนในทุกภาคส่วนอย่างเมื่อวานเห็นไหม พอ อภิปราย นโยบายเสร็จก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีทันทีแล้วก็ได้มีการอนุมัติงบ กลางเพื่อให้กองทัพไปจัดหาจัดเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ชายแดนกัมพูชานะครับก็ ที่แถลงข่าวไปแล้วนะครับก็ไม่ ได้ล่าช้านะครับแล้วก็อนุมัติงบ ต่างๆที่ไป ใช้หนี้ธกส.เพื่อให้ธกส.เนี่ย มีวงเงินเพื่อที่จะไปให้เกษตรกร นะครับได้ เสริมสภาพคล่องเพิ่มต่อไป ก็ลด ปัญหาคอที่มันเป็นคอขวดนะก็กระทุ้งออกไปให้ เม็ดเงินมันกระจายออกไปได้นั่นในเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ บริหารงานก็ เป็นไปตามปกติ มีการ มอบหมายให้ รองนายกนะครับแล้วก็รัฐมนตรีสำนักนายก มุ่งเน้นในเรื่องของการลงพื้นที่ ในเขตตรวจราชการของท่านนะครับ
เออ
แล้วก็คนละครึ่ง
รัฐบาลมีงบแค่4 เดือนจะสร้างความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนักธุรกิจอย่างไรอะครับ เข้ามาลงทุนครับ
ก็เรามีความชัดเจนอยู่แล้วว่า ถ้า ในเรื่องของการลงทุนนั้นถ้า ผู้ประกอบการมีข้อติดขัดอย่างไรก็สามารถที่จะแจ้งมาที่ รัฐบาลได้นะครับ
ท่านนายกคะงบที่จัดสรรให้กองทัพเมื่อวานนี้ค่ะ จะมีในส่วนที่เป็นเรื่องของการสร้างกำแพง
เรา เรื่องรายละเอียด พูดไม่ได้มันเป็นเรื่องของความมั่นคงแต่ว่าการสนับสนุนงบประมาณไปเนี่ย นะครับก็เพื่อให้กองทัพได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งในการปกป้องอธิปไตยของบ้านเมือง ในปัญหา ที่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าขณะนี้
พรุ่งนี้เห็นมีประชุมสมชมีวาระอะไรไหมครับ
มีครับมีเยอะครับครับ
ชายแดนไหมครับ
ก็เดี๋ยวรอ ประชุมให้เสร็จก่อนตรงไหนที่ เปิดเผยได้ก็จะมาเปิดเผยให้ทราบ
ประชาชนเขาจับตาเรื่องของการสร้างรั้วในพื้นที่ที่สามารถสร้าง
วันนี้เองเป็นวันดีเดย์ครับ เรื่องของการให้แรงงานข้าม
ใช่
มีใครสงครามมาทำมา
ก็นี่ก็คือ ความสำคัญที่ทำให้ นานาชาติได้เห็นว่าประเทศไทยเรา นะไม่มีการปิดกั้นเรื่องมนุษยธรรมใคร อยู่ในกฎระเบียบอยู่ในเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ทำตามกฎหมายของเรา นะครับสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชนของเราเราก็เปิดโอกาสให้เขาทั้งสิ้น นะมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีถ้าใครไม่เข้ากฎของเราไม่เข้าเงื่อนไขของเราก็จะต้อง เราก็ไม่สามารถที่จะผ่อนคลายอะไรให้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศ ที่มีปัญหากับเราอยู่เช่นกันนะครับว่า อย่าไปคิดว่า เราจะขาดแคลนแรงงานขาดแคลนคนงานนะครับไม่ขาดแคลนหรอกครับ
เรามีมาตรการดูแลรองรับยังไงบ้างครับท่านนายก
นายจ้าง ไอ้ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายเขาก็นายจ้างก็ต้องดูแลเรื่องสวัสดิการ นะครับเรื่อง ความอะไรเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องอะไรของพวกเขานะครับประกัน สวัสดิการ พวกเงินกองทุนอะไรต่างๆก็ต้องปฏิบัติตาม กฎหมายแรงงานนะครับวันนี้ดีเดย์นี่ใช่ไหมกี่คนไม่รู้ แรงงานกี่จำนวนเท่าไหร่รู้ไหม เป็นหมื่นหรือเป็นแสนไม่รู้
เมื่อวานนะฮะเห็นมีคนพัฒนาคุณสันติเข้าพรรคภูมิใจไทยฮะหลังจากนี้ฮะจะมีเห็นใครเข้ามาเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับ
ก็พรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองถ้า ผู้ที่สนใจที่จะรับใช้ชาติบ้านเมือง นะครับจะ เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยสามารถทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้และต้องการมีส่วนร่วมเรา ก็ต้อนรับทุกคนแหละครับ
สนามเลือกตั้งของ4 เดือนข้างหน้านี้ฮะเราตั้งเป้าเป็นพรรคอันดับหนึ่ง เลยไหมครับ
ผมว่าทุกพรรคการเมืองก็ต้องเล็งผลเลิศไว้ก่อน เราก็ต้องเล็งผลเลิศเช่นกัน
ท่านนายกคะรายละเอียดเรื่องโครงการคนละครึ่งที่จะเป็นรอบปกติจะมีออกมาเมื่อไหร่คะ
ก็ภายในเดือนตุลาคมนี้ไงเมื่อวานเราก็ได้ กันงบประมาณ ปี 69 นะครับไว้มาใช้สำหรับโครงการนี้อยู่แล้วเพื่อเร่ง ขับเคลื่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เท่าที่ทราบมาก็ สัปดาห์หน้าน่าจะ หลักการน่าจะเข้าครม.แล้วก็ ลงทะเบียนได้ภายใน ไม่เกินกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ ตรง งบประมาณเรากันไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นงบกลาง ซึ่ง เราก็สามารถที่จะนำออกมาใช้ ให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าโครงการนี้ได้เลย กับผู้ประกอบการด้วย นะครับ
ท่านนายกครับเมื่อวานนี้เหมือนตัวของท่าน
คุณชิดชอบอะครับมีการปูดเรื่องของเงิน 40 ล้านที่จ้างไม่ให้มีการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ วันนี้มีการพูดคุยกับตัวของท่านชัยธวัฒน์หรือยังครับประเด็นดังกล่าว
ผมยังไม่ได้เจอท่านไปถามท่านได้นะครับ
อาทิตย์หน้ามีครม.วาระอะไรไหมครับช่วยค่าครองชีพหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเติมไหมครับ
มีก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ก็พยายามจะไม่ให้มีวาระจรเข้ามา เมื่อวานมีวาระจรอยู่7เรื่องก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่า มันจะต้องใช้ผูกพันงบ ของปี68ซึ่งเมื่อวานคือวันสุดท้ายก็มีวาระจรเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็น เรื่องปกติแล้วนะครับ วาระของครม.ก็จะต้องถูกนำส่งมาตั้งแต่วันพฤหัสเพื่อที่จะ ส่งไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกลั่นกรองต่อไป
ท่านครับ นอกจากการประชุมรัฐมนตรีที่นายกเคยบอกว่าจะบ่อยขึ้นเนี่ยสำหรับทีมเศรษฐกิจเองเนี่ยจะมีการประชุมบ่อยขึ้นไหมฮะ
ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ประชุมทีม รัฐมนตรีเศรษฐกิจ ช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับ ก็น่าจะเกิดขึ้นสักภายใน2สัปดาห์ตอนนี้ให้แต่ละรัฐมนตรีเข้าไปในที่กระทรวงวันนี้คือวันแรกที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับเพราะว่าเรา ผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาแล้วนะครับผ่านเรื่องการแถลงนโยบายแล้ว ก็วันนี้ให้แต่ละท่านเข้าไป พบปะ ข้าราชการมอบนโยบายนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะ เชิญประชุมเป็นกลุ่มๆนะครับ
ค่ะเห็นว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยจะมีการยื่นประธานสภาค่ะ เพื่อตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติของนายก
ตามสิทธิ์ตามสิทธิ์ ตามสิทธิ์อยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ต้องก็ตามสิทธิ์ฮะ ถ้าต้องชี้แจงก็ชี้แจง โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับ